พ่อได้บักแรง
มาเด้อพี่น้องกินຊີ້ນດາດสบายดีวัตถุผู้สุคน
เราไปกินเบียร์อะไรกัน
กินຊີ້ນดาดนำกันเด้อ มาแต่สวรรค์ มาแต่สวรรค์ก็เลยอัน มาเกี่ยวข้าวมาได้สองมื้อเลยแหละก็เลยสั่งอันຊີ້ນດາດมาสู่อันเอื้อยสู่น้องสู่ลูกสู่หลานกิน
โอ้ย
สบายดีไหม
สบายดี <laughs> ดีมีแห้ง
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินຊີ້ນດາດนำเด้อเอิ้นพี่น้องกินนำแน่สิเอาลงเฟซได้นี่นะนะ
สบายดีไหมอะไร
ยูทูบก็เอาลงเฟซเอา สั่งสุดຊີ້ນດາดมาสู่อัน ลูกสู่หลานกิน เขาบ่เคยกินพี่น้องเอ้ย
หมูบ่
บ่เคยได้กินลูกหลานบ่เคยได้กิน
อันน้ำซุปใส่หม้ออันนี้นะ อันน้ำใส่และอันนี้นะ
น้ำเขาแหละนี่เขาข้างแล้ว ป๊าดโคตรครับ บอกว่าสีหลายๆ <laughs> เราก็ซ้ำสีเอามาให้ลูกเนาะ หลาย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  นี่อีกถ้วยหนึงชุดอันนี้ก็เอาไว้คนละภาคเบื้องเบื้องภาค
ทุบดีๆนะเด้อทางนั้นเด้อ
เอาอันไป
เอวก็ไว้อันข้างละสองถ้วย
จานมา จานมานี้จาน
ทางนั้นทุบดีๆนะเด้อคือเข้าหน้ากล้อง
คน
คือเป็นเข้าหน้า
สบายดีป่ะลุง สบายดี
ดีๆนะลูกเอ้ยว่ะ
เอาแล้ว
หยิกเมี่ยนอยู่ได้
เอองู
กูบอกฮุบก็ได้กูนี่บ่ต้องฮุบ
เออใส่กระโตกก็ได้นะใช้มันเลิศป่ะ
งะใส่โลดนี่
งานงานชนะจันเออนี่เอาออกก่อนแบบมันเบิดตัวนั้นจังเติมก็ได้ตัวนี้ ไม่ง่ายเอาลงเอาลงพักอันเอาที่
ได้นี่นะ
นี่แหละก่อนอันนี้เอามาไว้ถูก
อันแล้วไม่มาให้กูแน่กูบ่เอาเลย
เฮานำเด้อเฮานำเด้อไม่ถูกนะ
โอ้ยแม่ถูกก็ให้น้อยแท้ๆเนาะ
เออมามือลิงอยู่ไม่ใช่มือลิง
เออพี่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 เราให้แปดอันผู้บริน้อยเด้อ
เอามาเข้ามามาหาเล็กเด็กน้อยมาทางนี้
เอาไปแจวนะทางนา เอาแต่ผู้สิเยอะเด้อ
ของเฮาได้เบียร์นะ
มันได้เข่าเข่า
เดี๋ยวเบิดเลยเด้
โอ้ยมันสิกินกับข้าวบ่
โอ้ยอยู่ผู้
กินอะไรมันสิกินกับข้าว
อยากกินเข่าได้เดียวนี่ ไว้กินกับเข่าแล้ว เอามามา บ่กินกับเข่าสิกินกับหยัง
ใส่น้ำแข็งแน่
เฮ็ดจังได๋จ้ะอันมื้อนี้มื้อนี้
เผ็ดก็มีนี่นะนี่ ผักหญ้ายังก็บักลาย
เอาอันนี้นะ
เออพี่น้องลายอยู่เด้อสมควรอยู่เด้อสุดละ200พี่น้องเอ้ย
เจ้าเป็นพวกเอาไปพุ่น
เอาอีแม่
เอา
สุดละ200อันนี้มันสิมีแบบว่าสองสุดนะ
ของเฮาเด้เท่าและ
แต่ตัวนั้นน่ะสั่งเสริม
ใส่ก้อนแข็งน้ำเด้อ
ตัวนี้หันพระเจ้าไล่อันสองสูตรเนาะเอามาเทสมองเดียวและตัวนี้หันสิ้น สั่งมาเสริม สิ้นสั่งมาเสริมแล้วก็ใส่แยกคนละกระซ้ำเลยแบบนี้
เนี่ยก็ละกระซ้ำ
นะกินเราไปจากได้กินมันให้เขาเห็ดให้กิน
เนี่ยก็ละกระซ้ำ
อันนี้คือสอง
เออใส่ถ้วย
แจว
สูตรแจวกับสอง
ออกไปกินอยู่นอก
อ้าวขึ้นมา
สูตร เอามาเด้อแจวแดกแจว
บ่ขึ้นก็ได้ลวกลวกแล้วใส่ถ้วยให้เขาออกมากินอยู่นอก
แมน ลวกให้เขาทูมาถ้วยมาจานมา
ลวกให้เขาเลยเอาให้เขาเอากินอยู่นอกก็ได้เด็กน้อยนะ
ถ้วยน้อยแล้วมา
มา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 
กินกับข้าวบ่ทู
อ่ะแจว ไปชุดนี่ เอาไก่ขี่ตะไคร้อะไร
ครับมันไปยืนนี่ก็ยืนอยู่ มานั่งกินอยู่นอกพวกเฮ็ดบ่เป็นดอกเดี๋ยวให้ลูกเขาลวกให้
ได้ทิปไปแล้วก็พอเลยนะ เอาใส่บาดนี้เอาซีดพักลง
อันนี้เรียกค่ะ
บอกเอา ตัวนี้เอาไว้เสริมน้ำลังก็ได้
เอ้ย
มันมีอยู่เด้นี่ได้นี่ก็มีอยู่
มาอันมือลิงมาลูก
ขึ้นไปทางหน้านะกะให้แม่ลวกให้
อ่ะ ตะเกียบอะไรพี่ลูก
อ้าว
แม่
แม่สิ
คือเห็นอยู่
ลวกให้ก็นั่ง
ลวกให้
ว่ากัน
กินอยู่นอก
มือลิงบ่มี เอาพักอยู่สนนั่นน้ำเด้อ
มือลิงกินนะ
พักอยู่สนนั่นนะ
จุ่มลวกให้เขานะ
ชอบไปใช้เบิด
ลวกให้เขานี่
โอ้ยหม่องเตียงหอมผัดเอามาบัดหม่องมันกว้างผัดบ่มาคอยตั้งในนี่นะมันเหมาะแล้วมันกว้าง มือลิงก็จะไปใช้เบิด
ปักแหล่ง
ลวกลวกลวกให้ประคำนะ
ลวก
เอาเฮีย
เอา
ติ๊มลวกให้ร้านนี่
โอ้ยอยู่หั่นแหละบ่ห้อมดอก
ลวกให้ลูกให้ร้านเนี่ยลูก
บ่ห้อมดอกอยู่หั่นหรอก
เอามา
ลวกให้ลูกให้ร้านเนี่ย
แก้วนะเอาไปเลย เอาออกหมอเนี่ยทั้งนั้นแหละแก้วนะ
อันยังเห็ดเค็มเห็ดเนี่ยได้ก็
ยังอันนี้นะ
ลวกสิ บ่ได้ลวกสิ
จานนะเอามานะแม่จานนะพูละใบละใบ
บอก เห็ดอันนี้ได้บ่ได้ลวกบอก
จานห้องท้องห้องใสห้องพุ่งห้อง
กิลับกิลับกิลับ
ว่าติม บ่ได้ลวก
คุ
เอาลงเบิ
สิเห็ด
ลวกผัก
ร์ดนี่ลงเบิร์ด
คุลวก
ลงเบิดในนี้
นี่แล้วเอา ลงหมูมือน่ะก็ได้ เบิ้งสิเอาลงไห้เอาลงบ่เป็นจ้ะ
เสียนก็บ่ได้ลงสิไม่ใช่เสียน
นี่ใช้เสร็จ
โอ้เส้นน่ะเอาลงไงใช่เลย ไข่ตอกลงน้ำนี่
ตักใส่ถ้วยใส่ถ้วยไปให้เขาบาด
จุ่มเอามันบ่มีหมอดาดพี่น้องเอ้ย จะจุ่มเอาลง เทงโหลดไผ่กระยากกะขีบเอาขีบเอาโหลดเอา
จุ่มก็บ่มีหมอดาจุ่ม จุ่มก็บ่มี
ไข่เอาลงสองหน่วยเด้อ สุดเลยเอาสองหน่วย
เอาบ่วงมาดู บ่มีบวน
เอายัง
ไว้โปกให้เนาะ
เทลงเบิดโหลดบ่ได้สอต้มเอา
อ่ะ
อุ้ย
บอกแล้วก็นั่นจะไปข้างกันไปตั้งอีกแต่ในหมอมันก็ยังสูงขึ้นไปแล้ว
เวลาตักใส่ถ้วยใส่ถ้วยไปให้เขา
ตักใส่ถ้วยให้เด็กน้อย
ได้กินทางเดียว
เอามาทางนี้ลูก
โอ้ก็น่าจะเป็นปักเหล็ก
อีหยัง
ถ่ายอันนี้ผู้ถ่าย
บัวได้
เพื่อเจ้าอยากเห็นหน้าผู้ถ่ายได้จะไปเป็นคนถ่าย
จังน้อยไปถ่ายเอาดอก
คนหล่อเนาะ
ตอนเธอกิน
คนรอบ่
ก็เลยทานกับโบเทิม
ใส่แล้ว เอาทานมาเติมนะแม่เอ้ย
พอแล้วพอแล้วเวลาจังเติมใหม่
เติม
มันเบิดจังมันบกจังเติม
อู้จะขึ้นหมอ
อะไรใช้ละจานนะคือผู้คู่กัน
บ่วงเงาไปทางไหนละบ่วงเงานะ ให้ไปเอาออกมาเมียนที่บ่วง
มันไปทางไหนแล้วมันคือบุค
พอแล้วแม่เวลาจะเอาลงชุบตัวนั้น
เจ้าไปทางใด
มันไปใช้อีหลาน้อยน้อยบ่กินติ
เอามา
แล้ว
ลูกเข้าไปใส่
พัก
ไปได้
ยัง
มานะแม่ลูก
เอาจานได้
เอาเลย
ได้แม่เสร็จให้
บะขามกินแครอทนี่
อันนั้นชูเอาถ้วยมา
แม่ตักให้
ถ้วยมา
จานมาตรงกินผลใบละใบนี่เด้ มาคู่
จานนะมามันคู่กัน
เอาไม้มันคู่กันจานหั่น
จานบ่มีกับถ้วยนะ
เอาถ้วยนะลูก
จานบูมี่ก็เอาถ้วย นี่
แม่ถึงแจวอยู่บ่
พูดแล้วอยู่ข้างนะพูดเอาไปทางเรา
ใส่แจว
โอ้โหแห้งนะ
อ้าวใส่แจวตัวนี้อีแม่ค่ะ
มาโซ่ได้มันจะคือดิ
อ้าว
โซ่ปองเดียวกับโซ่
เอาน้ำเลยแจกจ่ายกันอยู่เนาะสู่ขวดน้ำฮะนะ เอามาพี่เนี่ยกลัวใกล้ๆพี่
กินไปมันจะอิ่มไว้แล้วนะ
มา
เอา
มา
ถ้ากวดเดียวนะพอ
นี่น้ำกับ3 กวด
ลวกมาเสิร์ฟ
มีเบียร์ปองหนึ่ง
เบียร์กับปองเดียว
บังห้ามลงนะแม่แต่แอวนะ
เฮ้ยลงมาได้ได้
อารวาสใหญ่เลย
ลวกมา
ซุกสั่ง
ลวกมากแล้วนะ
มันนั่นชุก
มาหามห้าทาย
เอาถ่านมาเติมนะคุณวะ
ถาดในตารางนี้ผืน
เออเอามาเติมดูทานนะมันบ่แห้ง
ย่อเผ็ด
เอาคืนแล้วนะมันไฟอ่อน
ไผ่บ่แห้งเอาต้องไผ่แห้งๆโลด
ไผ่
กินสินดาดนะมันไผ่แห้งๆโลดบ่ต้อง
มา อ้าว
ใส่เต็มเตาโลด จับใส่เทื่อละหน่อยเด้อไปเทลงมันควัน
จุก
ใส่เต็มโลดตรงอันนั้นดอก เขากินอยู่ห้านก็ไปสองเอาอันนั้นโลด
พอแล้วเตาใหญ่ไรอันนั้นอยู่ห้างเตาน้อย
อ่ะ เดี๋ยวจุกมาได้เลย
ตรงด้าน
เตาใหญ่ไรมันเตากินอยู่ห้างได้
กินอยู่ห้านนั้น ไปกินอยู่ห้านนะ
ใช่ยังย่ออันนี้นี่บ้านี่ฮะ
เอาขึ้นทั้งบนมันบ่หก
หัวละ 29,000หัวละ
จะมาสอนให้ผู้หน้าทั้งน้องคน
29,000 30ตัง
ให้แม่มึงเฮ็ดลวกให้
เอาอยากได้ยังเลือกเอาโลด
เอามันบ่กินมันเป็นไง
ไผ่
นี่ละน้อย ไปหาเบิ่งกับกาบมัน
บ่เคยกิน
อ้าว
บ่
ตัวนี้
มันจะไปเบิ่งกับกาบมันยังวะ
น้อยมากินอันนี้ลูกมากินอันนี้ก่อนนี่ไว้
หามาหลินโทรศัพท์
เคยอะไรเขาไปกินกับอีพ่ออีแม่มันว่ะ
พุทธสำนีเอาโทษไปยังนี่
ปัดโถ
โอ้ยเป็นทานเลยสุก
ที่แกซื้อหน่อย
พอแหละ
เอาเลย
คือ